บางระจัน นิยายอิงพงศาวดาร บทประพันธ์ของไม้เมืองเดิม ก้านพึ่งบุญณอยุธยา มโนมอบพระผู้เสวยสวรรค์ ตอนที่ 1 กลางเดือนเจ็ดเมื่อตะวันบ่าย ความร้อนกลับอบอ้าวยิ่งขึ้น หาได้ลดลงตามดวงตะวันที่คล้อยไปด้วยไม่ แดดกลางฟ้าเหลืองทุ่งเว้นแต่ทิวไม้เขียวสุด เนื้อนาโน่นเท่าที่ครึ้มด้วยเมฆมืดลอยต่ำ ขยื่นลงมาใกล้ทุกขณะ ฟ้าแลบไกลเสียงครืนคำราม ทั้งนกกาและกระยางฝูงกำลังบินจากทิศมืดอย่างรีบร้อนมุ่งเข้าหาดงไม้ พายุยิ่งปั่นป่วนฟ้าก็แลบแล่นเป็นทางยาว กระยางหลายฝูงและนกนาผ่านไปหมดแล้ว ละอองเย็นก็กระจายใกล้เข้ามาอีกกบนามันร้องขรมเพราะได้กลิ่นฝน ทั้งเมฆก้อนแลเป็นเทือกผาใหญ่ ถูกพายุตีกระหน่ำไม้ย่อตามละเมาะและแนวดง โอนเอ็นแทบจะถอนรากกระเด็น ฟ้าผ่าไม้ล้ม แล้วฝนแสนหาก็เทลงมาในครู่นั้น เรือนหลังเก่าท้ายทุ่งคำหยาด ไม่ห่างจากเรือนหมู่และกระท่อมทับเพื่อนบ้านอื่น หากฝนจักขนอง แต่นายทหารกรุงกว่า10 คนก็ยังยืนสู้หนาวล้อมเรือนนั้นรอบ ส่วนอีก 4-5 คน ทั้งตัวนายที่ขึ้นค้นเรือนเล่า แม้จะไม่ได้กรำอยู่กลางน้ำฝนเย็นแต่ก็หนาวสะท้านถึงหัวใจ เพราะทุกคนย่อมจะรู้ดี ว่าเรือนเก่าหลังนี้ หากมีหญิงอยู่เพียง2 คนแม่ลูก แต่ก็เคยเป็นเจ้าอาศัย ของนายหมู่เที่ยงทหารอาถมาศฝีมือลือครั้งศึกพม่าที่อ่าวว่าขาวปีมะโรงก่อน และถึงแกจะไม่กลับมาอีกเพราะหันหน้าพึ่งวัดไปแล้วก็ดี แต่ไอ้หนุ่มลูกชายแกกำลังถูกค้นหาตัวเล่า นอกจากมันจะเป็นคนยอดฝีมือดี อยู่ทั่วแคว้นวิเศษชัยชาญแล้ว ยังเคยเป็นทหารหน้ากรำศึกมาก่อน ทั้งได้ถอดฝีไม้ลายมือไว้จากนายหมู่เที่ยงทุกประการ เมื่อทหารค้นทุกห้องหับไม่พบตัว นายกองหนุ่มผู้ควบคุม จึงหันมาขับเคี่ยวกับเจ้าของบ้านอีก จะว่าอย่างไรกันล่ะยายจัน บอกเสียตรงๆเถอะ ว่าเจ้าทัพมันหนีไปซุกอยู่หนไหน ไม่รู้จ้ะพ่อสังเป็นความสัตย์จริงเถอะ ฉันไม่รู้ด้วยเลย แกตอบแล้วประนมมือไหว้ นายกองที่มาตามจับไม่มีความพอใจ ที่เจ้าของบ้านยังเรียกเขาว่าพ่อสังเหมือนเมื่อก่อน แล้วมองมาทางสาวจวง ซึ่งนายกองเคยผูกสมัครรักใคร่อยู่นานแต่ครั้งยังไม่มีวาสนา เมื่อนึกถึงความรักที่มีอยู่และน่าเศร้าของจวงใจก็อ่อนลงบ้าง จวงเล่ายังจะปิดบังอยู่อีกหรือ แน่จวงฉันจะบอกให้รู้ไว้ว่า ถ้าไม่ได้ตัวเจ้าทัพแล้วก็จะต้องได้คนอื่นแทน จวงไม่ประหวั่นในคำพูดของนายสัง เจ้ากลับแค้นไปว่าการมาค้นเรือนและขู่เข็นครั้งนี้ เป็นด้วยพยาบาทแต่หนหลังของนายกองเอง ก็ให้มันเป็นไปเถอะ เมื่อบอกว่าไม่รู้แล้วถึงจะเอาไปฆ่าไปแกงยังไงมันก็ไม่รู้ อ้าวฮะเจ้าจวง นายสังหัวเราะเยาะ ไม่ฆ่าไม่แกงหรอก แต่จะต้องริบตัวไปเป็นไพร่หลวงใช้งานแล้วจะว่ายังไง ริบเป็นริบจวงตอบสะบัดเสียง คนเราเมื่อจะเก็บเอาเรื่องหลังมาพยาบาทกันแล้ว ใจมันก็อยากผิดคนกันเอง ฮะว่าไงนะ นายกองก้มเข้าไปใกล้ เมื่อปากกล้าอย่างนี้ก็ดีละ แล้วจะรู้สำนึกเมื่อต้องไปเป็นไพร่ หันมาพยักหน้ากับทหารที่ยืนเอาตัวไปเถอะ เมื่อทหารตรงเข้ามา จวงก็ชี้หน้าแล้วว่าอย่านะ ฉันเป็นผู้หญิงที่ไม่รู้จะเกี่ยวข้องด้วยในเรื่องนี้ ทุกคนชะงักงัน ซึ่งเป็นเหตุให้นายกองเกิดโทโสหนัก จึงชักดาบออกมาเพื่อให้เห็นคำสั่งแน่ขึ้น แล้วถามทหารว่า ใครจะขัดขืนคำสั่งข้า บอกสิว่าใครจะไม่ทำตามคำสั่ง เมื่อการเป็นจริงเป็นจังเกินคาดเช่นนี้ ทั้งแม่และตัวเจ้าจวงเองเลยร้องไห้เพราะความกลัวเกรง นายหมู่ขาบทหารหนุ่มคู่ใจของแม่กอง จึงหันเข้าช่วยประนีประนอม แม่จวงก็ต้องค่อยพูดค่อยจาอ้อนวอนสิ คนเรากันเองใช่ใครอื่น การที่แม่กองมาค้นก็ทำตามคำสั่งของคุณพระนาย อีกประการเจ้าทัพมันก็เป็นคนผิด ให้ทหารมาตามเมื่อคืนนี้ มันก็ฟันเจ็บไป 2-3 คน แล้วหนีไปจากบ้าน แม่จวงกับน้าจะว่าไม่รู้ไม่ได้ แม่ลูกค่อยรู้สึกตัวขึ้น นางจันร้องไห้ดังจนจวงสงสาร เกรงจะตกใจถึงล้มเจ็บ ครั้นจะเหลียวหาใครเวลานี้พอจะช่วยได้เล่าไม่มีเลย หลวงพ่อก็บวชอยู่วัด พี่ทัพหากฝีมือจะเป็นเลิศแทนพ่อ แต่ก็ซุกซ่อนหลบหน้าไปแล้ว และอย่างช้าชั่ววันมะรืนครัวแถบบ้านคำหยาด ก็จะต้องถูกต้อนเข้ากรุงหมด ด้วยข่าวทัพพระนเรนเจ้ากรมตำรวจ แตกมาแล้วจากกาญจนบุรี เห็นสิ้นหนทางแท้ จึงต้องหันทำใจดีต่อแม่กองและพูดเป็นกันเองอย่างเก่าก่อน พี่สัง ฉันเพิ่งจะรู้ว่าพลอยเป็นคนผิดกับพี่ทัพด้วย แต่ที่พูดไปก็เพราะไม่รู้ พี่ก็ต้องให้อภัย อย่าถือโกรธฉันกับแม่เลย โทสะของแม่กองหายเป็นปลิดทิ้งแล้วยิ้มละไม เห็นหน้าจวงและน้ำตามันแล้ว ไม่วายย้อนคิดถึงวันความหลังเลย จวงมันยังคงงดงามเป็นสีบ้านคำหยาด แข่งอยู่กับเจ้าเฟื่องแฟงสองพี่น้อง ที่นายหมู่ขาบและตัวเองก็หลงรัก เถอะจวงอย่าร้องห่มร้องไห้ไปเลย นิ่งเสียเถอะ เราก็กันเอง เมื่อพอพูดรู้กันแล้วก็ไม่เป็นไร และการที่มาวันนี้ ก็ไม่ใช่จะใจร้ายหรอกนะ ตั้งใจจะมาบอกให้รู้หรอก ว่าครัวจะต้องถูกต้อนเข้ากรุงให้หมด ถ้าหากว่าบ้านใดผิดร้ายหรือลูกหลานแตกทัพหนี ก็จะต้องถูกริบไปใช้งาน จึงให้รีบคิดอ่านเสียเท่านั้น ทั้งจวงและแม่ฟังคำแล้วหลับตานึกเห็นเป็นเรื่องลำบากข้างหน้า เมื่อถูกริบตัวไป แสนยากแสนเข็ญ ทั้งถูกคนข่มเหงดูแคลน นอกไปกว่านั้น เมื่อพม่าล้อมกรุงได้ จะกระหน่ำปืนเข้าเมือง เหมือนครั้งศึกเมื่อ 5-6 ปีก่อน ซึ่งเจ้ามีอายุพอจำความได้ดี แล้วพี่สังจะช่วยฉันข้อไรได้บ้าง เลือดปลื้มวิ่งจากหัวใจของนายกองพลุกพล่าน มองเห็นสุขที่จะได้เจ้าจวงไปถนอมเป็นเมีย แม้จะหว่างทัพหว่างศึก แต่เมื่อพอจะหาสุขได้ก็ลืมทุกข์ไปชั่วขณะ ช่วยหรือจวง หัวเราะให้จวงมั่นใจขึ้นอีก จวงเอ้ย เมื่อฉันรับจวงกับแม่ไปเป็นครัวของนายกองคือว่าฉันแล้ว งานเบาสักนิดก็ไม่ให้แตะเลย บ้านช่องมีพร้อม ทหารก็มีล้อมรักษาแข็งแรง จวงกลับเข้าตาร้ายหนักอีก ถ้าไม่ถูกริบตัวไปเป็นไพร่ ก็ต้องถูกริบตัวไปเป็นเมีย แต่ความนิ่งคิดของจวงหาพ้นสังเกตของนายกองไปไม่ จึงเฝ้าพูดจาปลอบโยนต่างๆที่จะให้จวงไว้วางใจ ทั้งมีนายขาบช่วยพูดหนุนรับปากแข็งแรง ยายจันนั้นเห็นดีเต็มใจแล้วทุกประการ จึงเลยช่วยพูดจาเล้าโลมใจลูกสาวอีกคนหนึ่ง จนจวงเจ้าเห็นงาม เป็นอันตกลงกันว่าแม่ลูกจะขอพักผ่อนอีกสักวัน พอมีเวลาส่งข่าวให้ภิกษุเที่ยงได้รู้ความ และหมดห่วง แล้วนายกองจะแต่งคนมารับในวันมะรืนตอนเช้า ด้วยตัวเองติดราชการ เมื่อฝนหายหากตะวันจะค่อยยอแสงลงเย็น แต่ท้องฟ้าปลอดโปร่ง กลางหาวสะอาดไม่มีเมฆเหลือ ลมก็พัดเป็นทิศเป็นทางไม่ปั่นป่วนเหมือนเมื่อบ่าย จวงกับนายกองก็สนทนาปราศัยเป็นอันดี อีกชั่วครู่ต่อมา ทหารค้นทุกคน ตลอดจนนายสังต่างก็อำลาแล้วก็ขึ้นม้าตระเวนไปตามหมู่บ้านทางทิศเหนือเพื่อตรวจค้นจับกุมคนหนีเกณฑ์อีกต่อไป กระท่อมนาเล็กอยู่หลังตาลหมู่5ต้น แรงพายุเมื่อบ่ายทั้งฝนตกหนัก ทำให้หลังคาเก่าส่วนเซไป ชายคาบางแห่งจากแซมโหวเห็นฟ้า บนแคร่ไม้ไผ่ที่ยกสูงพ้นพื้นกระท่อม หญิงกลางคนยังนอนหลับเพราะเพลียด้วยฤทธิ์ไข้ ถัดมามีเจ้าหนุ่มขนองอายุ26เลยนั่งกอดเข่าหน้าจ่อยบอกทุกข์ข้างแคร่นอนนั้นสาวหนึ่งเนื้อนวลหน้าสะอาดซบหน้าสะอื้นอยู่ แต่อีกสาวหนึ่งรุ่นน้อง นั่งเฉยเมยทางปลายเท้าคนเจ็บเมื่อหญิงไข้ย่างชราพลิกตัวเลิกผ้าคลุมออก สาวผู้พี่ก็กระเถิบไปหาตื่นเรื่อแม่เป็นไงมั่งละจ๊ะแม่เห็นทีจะค่อยยังชั่วขึ้นมั่งละมังเพราะหลับไปพักใหญ่แต่ฝนยังไม่ตก แกตอบลูกสาวว่า เออดูค่อยส่างสบายไปมากแล้วเฟื่องเอ้ย นี่แฟงมันไปไหนล่ะ แล้วแกมองหาแต่เหลือบไปเห็นเจ้าหนุ่มซะก่อน ก็ทำให้แกดีเนื้อดีใจขยับตัวลุกขึ้น เออทับหรือนั่น มาแต่เมื่อไหร่เล่า ทับไอ้หนุ่มที่หนีมาแต่เมื่อคืนแล้วหลบไปซุ่มอยู่ดง เพิ่งมาเมื่อก่อนฝนตกตอบว่า มาถึงสักครู่ฝนก็ตกแต่เห็นอายังหลับอยู่สบายก็เลยนั่งคุยกับเฟื่องและแฟงมัน สาวน้องที่ชื่อเจ้าแฟงอายุรุ่น16ร้องเฮ้ยพี่มาคุยกับฉันเสียสักคำเมื่อไหร่แล้วค้อนให้เจ้าหนุ่มและเฟื่องสาว ทับอดขันไม่ได้ที่อีแฟงมันงอน แต่เฟื่องหมั่นไส้จึงกำราบเอาว่าแฟงงอนมึงน่ะจะเกินงามอยู่แล้วล่ะ นี่ไปไปมามาก็เป็นอันว่าพี่ทับกับข้าคุยกันสองงั้นเหรอ แฟงเป็นคนเกรงพี่สาว แต่ความคิดอื่นในหัวใจทำให้ลืมเกรงในบางขณะ เมื่อต่อหน้าเจ้าทัพ ที่ใครๆเกรงกันทั้งบ้านคำหยาด แต่แฟงไม่เกรงเลยจึงเถียงเอาว่า ก็ไม่ว่าเช่นนั้นหรอกอย่ะพี่แต่อันที่จริงน่ะฉันเป็นคนอ้าปากฟังใช่ไหมล่ะ ลางทีได้ยินมั่งไม่ได้ยินมั่งเสียด้วยซ้ำ เพราะพี่ทัพแกเป็นห่วงม้าผูกอยู่หลังกระท่อม พี่เฟื่องก็เลยต้องไปนั่งพลอยห่วงม้ากับพี่ทัพเฟื่องชี้หน้าอีแฟง หนักไปนักละมึง หน่อยแน่ อีแฟง มึงน่ะเพิ่งพ้น15มาเมื่อไม่กี่เดือนหรอกนะมึงนะ ก็ใครเถียงว่าอะไรแต่พี่เฟื่องนะสาวเต็มตัวย่อมรู้ดีเพราะกำลังย่าง20ชะอีแฟงพี่สาวผลุนจะลุกขึ้น แต่ทับยุดแขนไว้เพราะเสียงคนไข้มารดาถอนใจยาว มีอยู่กันเท่านี้แหละลูกเอ๋ย จะขับเคี่ยวกันไปถึงไหนอีกล่ะ ไอ้ฟักมันก็แยกหนทางของมันเอาตัวรอดไปแล้ว เจ้าคนกลางที่เป็นแขกบ้านมาจึงต้องห้าม เพราะเกรงสาวพี่สาวน้องมันจะไปกันผิดความมากขึ้น ขอทีเถอะ แม่เฟื่องเจ้าแฟงก็เหมือนกัน เรามันเป็นน้องเป็นนุ่งจะทำเกินเลยพี่เขาเช่นนั้นนะมันไม่ดีอยู่ อ๋อออกรับแทนกันจะรุมแฟงงั้นเหรออ้าวแฟง ทับมันนึกขันยิ่งกว่าอื่นแล้วชอบใจฮะแฟงเองนี่ตั้งแต่ทิ้งผมโกนมาไว้ยาวนี่ ข้าดูเฮี้ยนใหญ่ เฮี้ยนแฟงตะโกนอย่างจะถามแล้วก็พูดทั้งที่ร้องไห้ ถูกละฉันมันเฮี้ยน แต่คนที่มันไม่เฮี้ยนนั่นแหละขอให้ดูไปเถอะ ทั้งทัพและแม่เฟียมหญิงชราคงไม่รู้เรื่อง แต่พี่สาวของแฟงขบฟันกรอดจ้องหน้าน้องสาว ในที่สุดการทะเลาะไม่ลงรอยกันก็ต้องยุติ เพราะแม่เฟียมห้ามปรามเด็ดขาดและขอร้องเพื่อจะปรึกษาเรื่องอื่นๆต่อไปอีก และแกล้งไล่แฟงให้ไปเฝ้าม้าของเจ้าทัพที่ท้ายกระท่อม ทั้งที่ใครก็ยังนึกว่าแฟงคงต้องไม่ไป แต่แล้วแฟงก็ยกชายเสื้อเช็ดน้ำตาป้อยเดินจากไปเฝ้าม้าให้ตามสั่งโดยดี แฟงมันไปแล้ว คนไข้ถึงหากจะสั่งก็ยังเพลีย ต้องนอนคลุมผ้าอีก เมื่อแกเรียกทัพไปใกล้ ก็เลยเหมาะที่ได้อยู่ชิดเฟื่องเข้าไปอีก จนเนื้อแนบเนื้อแล้วแอบหยอกหยิกและเหยียดขาใต้แคร่ให้ชิดเกยกัน คนไข้ชะโงกหน้าถาม เอ็งได้ข่าวไอ้ฟักมันมั่งไหมทัพ ยังเลยย่าอา ทับลั่นหัวแม่มือกุมมือเฟื่องบีบแน่น ฉันหลบอยู่ในดงก็ตั้งแต่ยังไม่สาง เพิ่งจะมาเมื่อบ่ายนี่เอง เพราะนึกอยากจะรู้ข่าวฟักถึงแล่นมานี่ อาห่วงมันจริงเพราะยังอ่อนหัดนัก อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อาคิดจะขึ้นกระทุ่มด่านไปอยู่กับลุงนางเฟื่องมันเสียเร็วๆนี้ไอ้ฟักก็เกิดมาทำห่วงให้อีก ครั้นจะไม่ไปก็ทนข่มเหงของไอ้ขาบไม่ไหว มันปรามาสไว้ว่า มันจะต้องเอาตัวอีเฟื่องไปอยู่กับมันให้ได้ เมื่อเห็นแกถอนใจใหญ่ และเอ่ยถึงชื่อเจ้าขาบ นายหมู่ที่ซุกซ่อนหลบดานมันอยู่เมื่อคืนเจ้าทัพก็แค้นใจ หากรู้ความแท้ซะก่อน ไอ้ขาบก็หารอดชีวิตข้าเมื่อคืนนี้หาได้ไหม ก็ให้มันลองดูสิอาทับว่า แต่เมื่อคิดว่าเราน้ำน้อยเกรงแพ้ไฟ จะหนีขึ้นกระทุ่มด่านฉันก็เห็นงามด้วย เพราะเวลานี้ฉันก็มีห่วงอยู่ที่แม่และอีจวงมันเท่านั้น เมื่อว่าอาจะคิดขยับขยาย ฉันก็อยากจะขอฝากแม่กับนางจวงไปด้วยพอสิ้นห่วง ส่วนไอ้ฟักนั้นฉันรับรองว่าจะตามไปให้พบจนได้ เมื่อพบแล้วก็จะตามอาไปทีหลัง แกปรับทุกข์ถามว่าแล้วอาจะไปกับใครล่ะ เพราะหนทางกว่าจะถึงกระทุ่มด่านนั้นไกลโข แล้วก็มีกันแต่ผู้หญิงทั้งนั้น ฉันก็ต้องไปส่งจนถึงละสิ เพราะแม่แกไปด้วย เฟื่องยังสงสัยพี่ทัพจะไปไง เขาตามจับพี่ทั้งกลางวันกลางคืนแล้วจะพ้นเขาหรือ หน่อยจะหากันลำบากไปด้วยอีก มันกลับหัวเราะตามจับฮะตามจับฉันนะเรือเฟื่องเมื่อว่าเรากันเองเขาจะไม่เอ็นดูเรามั่ง มันก็ต้องสู้กันเท่านั้น ทั้งเฟื่องและแม่ลูกส่ายหน้าไม่ยอมลงเนื้อเห็นที่จะต้องขับเคี่ยวสู้รบกันกับทหารกรุง ทั้งไม่เห็นงามตรงไหนเลย ที่แกไปด้วยหวังจะหนีภัยกลับต้องไปพบภัยอีก เสียงแฟงตะโกนมาจากข้างนอก พอขาดเสียงตะโกนก็วิ่งตึกตึกเข้ามาในกระท่อม ทหารพี่ทัพทหารกรุงกำลังห่อม้ามาเยอะแยะตรงมาบ้านเรา ฮะ ทัพจ้องหน้าซัก ทหารกรุงจริงหรือว่าคนที่ขี่ม้าอื่นทหารแน่ยะ พี่ไปดูกับตาเหอะ ไม่ทันให้ใครเตือนอีกทัพออกได้เพ่นมาที่ประตูกระท่อม แล้วป้องหน้าออกชายทุ่ง แม้ตะวันจะหลัวหลัวใกล้มืดก็ยังเห็นจำได้ว่าม้าหมู่นั้น มันเป็นม้าและคนขี่ทหารกรุงอย่างเจ้าแฟงว่า หวนกลับมาในโรงนาคว้าดาบขึ้นสะพายครบ แล้วจับไหล่เฟื่องที่กำลังตระหนกตกใจเขย่า ส่วนแฟงวิ่งหายออกไปทางท้ายกระท่อม เฟื่องพี่จะหลบไปก่อนพรุ่งนี้ค่ำพี่จะมาส่งข่าวเฟื่องคอยนะ แต่ถ้าทหารจับฉันกับแม่ไปซะก่อน เฟื่องเจ้าถามค้างไว้ หัวใจและแววตาบอกเศร้าวิงวอน ทหารจับงั้นเหรอก็ให้มันจับสิเฟื่อง ถ้าชิงคืนไม่ได้ ไอ้แม่กองสังมันก็ฝีมือเลิศกว่าพี่ในบ้านคำหยาดละอยู่ดีเถอะเฟื่องพอพรุ่งนี้เลยค่ำพี่จะมาขอให้เฟื่องคอยแล้วพระจากเฟื่องโดด3-4 ก้าวออกพ้นประตู อ้อมออกท้ายกระท่อมหวังจะปลดไอ้สีดอกเหลาคู่ชีวิตวิ่งเร็วปานลม แต่แฟงมันจูงคออยู่ก่อน แฟงไหวฉลาดเองดีกว่าเฟื่องอีกไม่ปลื้มสินบนปากหรอก เพราะลมปากเมื่อกี้น้ำตาฉันถึงยังไม่แห้ง เอ๊ะทับร้องอย่างอัศจรรย์ เมื่อขึ้นหลังม้าแล้วกำลังจะเตือนให้โผลออก แฟงข้าฟังเองพูดตั้งแต่เย็นแล้วไม่เหมือนอีแฟงเมื่อท้ายปีก่อนเลย แฟงแค่นหัวเราะแล้วตบแผงคอไอ้เราเต็มแรงไปเหอะไอ้เราไว้พรุ่งนี้ค่ำถึงค่อยกลับมาใหม่ตามเขานัด ทับร้องได้คำเดียวว่าฮึอีแฟงแล้วไอ้ม้ารู้สีดอกเราก็ผกหน้าโผนไป เพราะฤทธิ์ตกใจที่ถูกเจ้าแฟงตบเต็มแรง ยิ่งถูกเตือน และเจ้าของมันหมอบหลบลง ไอ้เราก็วิ่งราวพายุพัดห่อ เหยียดไปต่อหน้าทหารกรุงซึ่งเห็นมันแตกขมุกขมัวรำไรทั้งม้าทั้งคน